จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำพริกกะปิจ้านี่ปอกนี่ข้าวโพดน้อยจ้านี่ก็เอิ้นโตเอโตนองมันเลยล่ะจ้าสิปอกเอาข้างในต้มหลายแห้งจ้า ข้าวโพดปลูกเองจ้าเป็นพันธุ์หวานสวีทจ้าต้นหนึ่งมีอยู่3-4ฝักแต่ว่ามันฝนตกก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้าก็เลยไปหักทั้งฝนนี่ล่ะ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดน้ำพริกกะปิแจ่วจ้านี่ก็สิปอกก่อนจ้า ปอกเอาตู้ข้างในมันแจ่วจ้ะ หลายแห้งต้นหนึ่งก็จะมี อยู่3-4ฝักจ้ะก็ต้องหักออกให้มันอยู่ฝักเดียวก็สั้น มันก็บ่เต็มหมากเต็มหน่วยจ้ะ ผมงามจ้ะผมมันก็แซ่บคือกัน แจ่วน้ำพริกกะปิแจ่วป่นก็แซ่บเลยจ้ะ เพราะว่าหาไว้บ่ได้เราก็ต้องหักออกจ้ะ เขาก็แจ่วคือกันนะจ้ะนี่ว่าสิลวก แจ่วนี่ล่ะจ้ะ น้ำอ่อน ข้าวโพดตัวนี้มันสิหวานจ้ะมันเป็นพันธุ์หวาน นี่ก็สิมาลวกก่อนจ้ะลวกขมมันก่อนจ้ะนี่ โอ้หอม นี่ก็สิต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยจ้ะ จ้ะนี่ก็สิตำพริกจ้ะเฮ็ดน้ำพริกกะปิจ้ะจ้ะนี่ก็มีหอมมีกระเทียมมีพริกจ้ะ พริกขี้หนู พริกตราเรือใบ น้ำตาลปี๊บจ้ะ จ้า นี่ก็ใส่บักนาวเลยจ้านี่ ผงนัวจ้า น้อยก็แซ่บน้อย ใส่หลายก็แซ่บหลายจ้า นี่ก็เสร็จแล้วจ้า จ้า เฮ็ดน้ำพริกกะปิข้าวโพดอ่อน ให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย